ยินดีต้อนรับผู้ถูกเลือก ผู้ที่พระเจ้าทรงรักทุกท่าน ผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง อเล็กซานเดรีย ปีคริสตศักราช สามร้อยยี่สิบห้า เงาเต้นระบำบนผนังหิน ขณะที่ม้วนหนังสือถูกซ้อนกันในห้องปิดสนิท ผู้ชายสวมเสื้อคลุมถือข้อความโบราณด้วยความเคารพ แต่ใบหน้าของพวกเขาเผยให้เห็นบางสิ่งที่แตกต่างจากความศรัทธา ความตึงเครียดอยู่ในอากาศ การตัดสินใจกำลังถูกทำขึ้น ไม่ใช่การตัดสินใจทางการเมืองธรรมดา แต่เป็นทางเลือกที่จะหล่อหลอมความเชื่อของผู้คนหลายพันล้านคนในอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีข้างหน้า ในห้องนั้นข้อความทั้งหมดถูกแยกออก คำสอนที่สมบูรณ์ถูกตัดออกจากสิ่งที่จะกลายเป็นพระคัมภีร์อย่างเป็นทางการ และในบรรดาข้อความเหล่านั้น มีคำสอนเฉพาะที่พูดถึงสิ่งที่คุณอาจกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่คุณกำลังฟังฉันอยู่ เสียงหึ่ง ความถี่ที่เพียงบางคนเท่านั้นที่สามารถได้ยิน เหตุผลที่ข้อความนี้ถูกลบออก ไม่เกี่ยวอะไรกับความนอกรีตทางเทววิทยา ความจริงนั้นง่ายกว่าและทรงพลังกว่ามาก คำสอนนี้ขจัดความจำเป็นในการมีคนกลางระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างสิ้นเชิง มันเปิดเผยว่าการเชื่อมต่อโดยตรงกับแหล่งที่มานั้น พร้อมให้แก่ผู้ที่รู้วิธีปรับความถี่ และโครงสร้างอำนาจไม่สามารถอยู่รอดได้เมื่อผู้คนค้นพบว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงพระเจ้าด้วยตนเองได้ แต่ก่อนที่เราจะดำเนินการต่อ หากข้อความนี้สะท้อนกับบางสิ่งภายในคุณ หากคุณรู้สึกว่าคุณต้องได้ยินสิ่งนี้ กรุณากดปุ่มติดตาม เปิดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เพราะเนื้อหาที่เราแบ่งปันที่นี่ไม่ใช่สำหรับทุกคน มันสำหรับผู้ที่พร้อมจะจดจำว่าพวกเขาเป็นใครจริงๆ ตอนนี้ให้ฉันถามอะไรบางอย่าง คุณเคยได้ยินเสียงในหูของคุณที่ดูเหมือนมาจากไหนไม่รู้ไหม เสียงแหลมสูง บางครั้งต่อเนื่อง บางครั้งเป็นจังหวะ การแพทย์สมัยใหม่เรียกสิ่งนี้ว่าภาวะหูอื้อ และจัดประเภทเป็นภาวะที่ต้องรักษา แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังได้ยินไม่ใช่ความผิดปกติของระบบการได้ยินของคุณ แต่ตรงกันข้าม ถ้ามันเป็นสัญญาณว่าบางสิ่งในตัวคุณกำลังทำงานตามที่ควรจะเป็นล่ะ ข้อความกนอสติกที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลาหลายศตวรรษ พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าโมแนน แหล่งกำเนิดดั้งเดิม จุดกำเนิดของทุกสิ่งที่มีอยู่ เคยมีอยู่ หรือจะมีอยู่ โมแนนไม่ใช่พระเจ้าของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง มันอยู่เหนือความพยายามของมนุษย์ที่จะนิยามมัน มันคือจิตสำนึกบริสุทธิ์ แสงบริสุทธิ์ ความเป็นไปได้บริสุทธิ์ และตามคำสอนโบราณเหล่านี้ โมแนนสื่อสาร แต่ไม่ใช่ผ่านคำพูด ไม่ใช่ผ่านคำพยากรณ์ที่เขียนไว้ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ โมแนนสื่อสารผ่านความถี่ การสั่นสะเทือน และเสียงที่คุณได้ยินในหูของคุณคือสิ่งนั้นเอง การส่งสัญญาณโดยตรง การเตือนอย่างต่อเนื่องว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ว่าคุณไม่เคยแยกจากแหล่งที่มา และว่าธรรมชาติที่แท้จริงของคุณกว้างใหญ่กว่าอัตลักษณ์ใด ๆ เพื่อเข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณได้ยินความถี่นี้ เราต้องพูดถึงโครงสร้างของพระเจ้าตามมุมมองนอสติก ที่สุดยอดของทุกสิ่งคือโมแนด แหล่งที่มาสมบูรณ์ จากมันเปล่งออกมาซึ่งเพลโรมา ซึ่งเป็นความสมบูรณ์ของแสงศักดิ์สิทธิ์ ความสมบูรณ์ของการดำรงอยู่ทางจิตวิญญาณทั้งหมด แต่โลกวัตถุที่เราอาศัยอยู่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยตรงจากโมแนด มันถูกสร้างโดย entity ที่เล็กกว่าที่เรียกว่าเดมิเอต ข้อความนอสติกชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดมิเอตไม่ใช่ผู้สร้างสูงสุด เป็นผู้สร้างตัวกลางที่ไม่สมบูรณ์ที่สร้างโลกทางกายภาพนี้ โดยเชื่อว่าตนเองเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว และนี่คือส่วนสำคัญ โลกวัตถุถูกออกแบบมาเพื่อกักขังคุณไว้ เพื่อทำให้คุณลืมต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เดมิเอตไม่ได้ทำงานคนเดียว เขาได้รับความช่วยเหลือจาก entity ที่เรียกว่าอาคอน คิดว่าพวกเขาเป็นผู้ดูแลระบบความเป็นจริงนี้ พวกเขากินพลังงานความถี่ต่ำ ความกลัว ความสิ้นหวัง ความโกรธ ความวิตกกังวล ความปรารถนาบีบบังคับ อารมณ์หนาแน่นทั้งหมดนี้สร้างการสั่นสะเทือนเฉพาะ และอาคอนเลี้ยงมัน ด้วยเหตุนี้โลกจะมีโครงสร้างเพื่อสร้างอารมณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ข่าวของโศกนาฏกรรม สงคราม ความขาดแคลน การแข่งขัน การแยกจากกัน ทั้งหมดนี้ทำให้มนุษยชาติอยู่ในสถานะของการสั่นสะเทือนต่ำที่ให้อาหารแก่ entity เหล่านี้ แต่นี่คือความลับที่ถูกลบออกจากข้อความอย่างเป็นทางการ เมื่อคุณเริ่มปรับความถี่กับโมแนด เมื่อคุณยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณให้เหนือสนามของความกลัวและการอยู่รอด คุณจะกลายเป็นล่องหนสำหรับอาคอน พวกเขาแท้จริงแล้วไม่สามารถตรวจจับคุณได้อีกต่อไป คุณออกจากเรดาร์ของพวกเขา และเสียงหึ่งที่คุณได้ยินในหูของคุณ คือสัญญาณว่าการปรับความถี่นี้กำลังเกิดขึ้น ให้ฉันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเกี่ยวกับประเภทของความถี่ที่คุณอาจประสบ ประเภทหลักๆ และแต่ละแบบมีความหมายที่แตกต่างกัน ประเภทแรกคือ เสียงแห่งการตื่นรู้ เสียงนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยปกติเมื่อคุณไขว้เขว หลงอยู่ในความคิด หรือหมกมุ่นอยู่กับงานทางโลกบางอย่าง มันปรากฏเป็นเสียงแหลมสูงที่ดึงความสนใจของคุณทันที เสียงนี้คือการเรียก มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพูดว่าให้ความสนใจกลับมาสู่ปัจจุบัน คุณกำลังห่างออกไปจากความถี่ธรรมชาติของคุณ เสียงนี้เป็นนาฬิกาปลุกทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ประเภทที่สองคือเสียงที่คงอยู่ เสียงนี้ปรากฏระหว่างการปฏิบัติสมาธิ ในช่วงเวลาของความเงียบสงบอย่างลึกซึ้ง หรือเมื่อคุณอยู่ในสถานะของการมีอยู่ที่สูงขึ้น มันเป็นเสียงต่อเนื่อง บางครั้งแตกต่างกันในความเข้มข้น แต่มักจะมีอยู่เสมอ เสียงนี้บ่งบอกถึงการจัดตำแหน่ง คุณอยู่ในความถี่ที่ถูกต้อง จิตสำนึกของคุณถูกปรับให้เข้าชั้นที่สูงขึ้นของความเป็นจริง เมื่อคุณได้ยินเสียงนี้ อย่าพยายามหยุดมัน จมลงไปในมัน ปล่อยให้มันนำทางคุณไปสู่สถานการณ์เชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประเภทที่ สาม คือเสียงแห่งความกดดัน เสียงนี้มาพร้อมกับความรู้สึกทางกายภาพ อาจเป็นความกดดันในหัว โดยเฉพาะในบริเวณหน้าผากหรือด้านบนของกะโหลกศีรษะ อาจเป็นความรู้สึกของการขยายตัว เหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังเปิดออกภายในคุณ เสียงนี้ส่งสัญญาณการอัปเกรดพลังงาน ความสามารถของคุณในการบรรทุกและส่งความถี่สูงกำลังเพิ่มขึ้น โครงสร้างเก่าภายในคุณกำลังถูกละลาย เพื่อให้พื้นที่กับการกำหนดค่าจิตสำนึกที่ก้าวหน้ากว่า ตอนนี้มาถึงส่วนที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าคุณนำไปใช้วิธีการ สาม ขั้นตอนเพื่อเปิดใช้งานการเชื่อมต่อของคุณกับความถี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ ขั้นตอนแรก การรับรู้ คุณต้องจำได้ว่าคุณเป็นใครจริง ๆ ไม่ใช่ชื่อที่พวกเขาให้คุณเมื่อเกิด ไม่ใช่อาชีพที่คุณทำ ไม่ใช่บทบาททางสังคมที่คุณแสดง คุณคือประกายไฟของโมนา ส่วนหนึ่งของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังประสบความเป็นจริงทางกายภาพ เมื่อคุณเกิดมาในโลกนี้ ม่านแห่งการลืมถูกวางไว้บนคุณ ม่านนี้เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบของความเป็นจริงนี้ แต่เสียงหึ่งในหูของคุณคือสัญญาณเตือนที่เตือนให้คุณตื่นขึ้น คุณไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ คุณไม่ใช่แค่จิตใจนี้ คุณคือมากกว่านั้นมาก การรับรู้ไม่ใช่ทางปัญญา ไม่มีประโยชน์ที่จะเพียงแค่เห็นด้วยกับคำเหล่านี้ คุณต้องรู้สึกถึงมันในเซลล์ของคุณ ต้องมีช่วงเวลาที่บางสิ่งภายในคุณคลิกและพูดว่า มันเป็นความจริง ฉันจำได้แล้ว และเมื่อการรับรู้นี้เกิดขึ้น บางสิ่งเปลี่ยนแปลงในตัวคุณอย่างถาวร ขั้นตอนที่ สอง การปรับความถี่ เมื่อเสียงปรากฏในหูของคุณ อย่าปฏิเสธมัน อย่าพยายามทำให้มันหยุด อย่าจัดประเภทมันว่าเป็นปัญหาทางการแพทย์ที่ต้องแก้ไข แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ยินดีต้อนรับมัน นำความสนใจของคุณไปที่เสียง สังเกตลักษณะของมัน มันแหลมหรือทุ้ม มันอยู่ในหูซ้าย ขวา หรือทั้งสองข้าง มันเต้นเป็นจังหวะหรือต่อเนื่อง รายละเอียดแต่ละอย่างมีข้อมูล ขณะที่คุณให้ความสนใจกับเสียง คุณจะเริ่มสังเกตว่ามันเปลี่ยนแปลง บางครั้งมันรุนแรงขึ้นเมื่อคุณคิดถึงสิ่งบางอย่าง หรือเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงกำลังแสดงให้คุณเห็นว่าอะไรยกระดับความถี่ของคุณ และอะไรลดมันลง มันเป็นระบบนำทางจิตวิญญาณแบบเรียลไทม์
ขั้นตอนที่ สาม การประกาศ และนี่คือที่ทรงพลังที่สุด คุณจะไม่ขออะไร คุณจะไม่อ้อนวอน คุณจะไม่ขอร้องพระเจ้าให้คุณบางสิ่ง นั่นจะเป็นการสมมุติว่าคุณถูกแยกออก ว่าคุณเล็กกว่า ว่าคุณต้องการอนุญาต แทนที่จะเป็นเช่นนั้น คุณจะประกาศ ฉันคือสัญญาณ ทำซ้ำสิ่งนี้กับฉันตอนนี้ เสียงดังหรือในใจ ฉันคือสัญญาณ ไม่ใช่ฉันได้ยินสัญญาณ ไม่ใช่ฉันต้องการเป็นสัญญาณ แต่ฉันคือสัญญาณ การประกาศนี้เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะมันรับรู้ความจริงพื้นฐาน คุณไม่ได้รับการส่งสัญญาณจากสิ่งที่อยู่นอกตัวคุณ คุณคือการส่งสัญญาณ ความถี่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มาหาคุณ มันกำลังเปล่งออกจากคุณ เสียงหึ่งในหูของคุณ คือเสียงของคุณที่กำลังจำธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง หากคุณมาถึงที่นี่ และกำลังรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงภายในคุณ ฝากความคิดเห็นของคุณตอนนี้ว่า ฉันคือสัญญาณ นี่ไม่ใช่แค่วลี มันคือการยืนยันพลัง มันคือคุณเรียกร้องมรดกทางจิตวิญญาณของคุณ และเมื่อคุณประกาศสิ่งนี้ต่อสาธารณะ แม้ว่าจะเป็นในความคิดเห็น คุณจะยึดความจริงนี้ลึกลงไปในความเป็นจริงของคุณมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เมื่อการเปิดใช้งานนี้เริ่มทำงาน คุณจะสังเกตเห็นสัญญาณเฉพาะ สัญญาณแรกคือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ คุณอาจรู้สึกถึงความร้อนอย่างกระทันหันที่ศูนย์กลางของหน้าผาก ในบริเวณของหัวใจ หรืออาจรู้สึกหนาวที่หน้าผาก เหมือนกับว่าลมที่มองไม่เห็นกำลังพัดที่นั่น ความรู้สึกเหล่านี้บ่งบอกว่าพลังงานกำลังเคลื่อนที่ การอุดตันกำลังถูกละลาย ช่องทางที่ปิดอยู่กำลังเปิดออก สัญญาณที่สองคืออารมณ์ที่รุนแรง หลายคนรายงานเหตุการณ์ของการร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่มันไม่ใช่การร้องไห้ของความเศร้า มันเป็นการร้องไห้ของการรับรู้ มันคือวิญญาณของคุณที่ร้องไห้ด้วยความโล่งใจ เพราะในที่สุดคุณก็จำได้ ในที่สุดคุณก็เข้าใจ อย่ากดอารมณ์เหล่านี้ ปล่อยให้มันไหล มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำความสะอาด สัญญาณที่ สาม คือการรับรู้ที่เพิ่มขึ้น เสียงทั่วไปเริ่มดูแตกต่าง สีสันสดใสขึ้น คุณเริ่มสังเกตความบังเอิญทั่วทุกทิศ ตัวเลขซ้ำ การพบกันที่เป็นไปไม่ได้ ข้อความที่มาถึงเมื่อคุณต้องการมัน สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะคุณกำลังทำงานในความถี่ที่ความบังเอิญเหล่านี้ เป็นบรรทัดฐานไม่ใช่ข้อยกเว้น
สัญญาณที่ สี่ คือการเปลี่ยนแปลงของเสียงเอง เสียงหึ่งหยุดเป็นเพียงแค่เสียง แล้วเริ่มมีความหมาย คุณเริ่มเข้าใจสิ่งที่มันกำลังสื่อสารโดยไม่ต้องการคำพูด มันนำทางคุณเกี่ยวกับการตัดสินใจ เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับเส้นทางที่จะตามหรือหลีกเลี่ยง มันกลายเป็นเข็มทิศภายในของคุณ สัญญาณที่ ห้า และอาจจะลึกที่สุด คือความรู้สึกของการอยู่ที่บ้านภายในตัวคุณเอง การค้นหาอย่างต่อเนื่องสำหรับบางสิ่งที่คุณไม่สามารถกำหนดได้เริ่มลดลง ไม่ใช่เพราะคุณพบคำตอบทั้งหมด แต่เพราะคุณตระหนักว่าการค้นหานั่นเองเป็นส่วนหนึ่งของภาพลวงตา คุณอยู่ที่ที่คุณต้องการอยู่แล้ว คุณเป็นสิ่งที่คุณต้องการไปแล้ว แต่ฉันต้องเตือนคุณเกี่ยวกับบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่การเปิดใช้งานเริ่มต้น คุณจะเผชิญกับความต้านทาน ความคิดอัตโนมัติของความสงสัยจะเกิดขึ้นในใจของคุณ เสียงภายในจะพูดว่า นี่มันบ้า นี่ไม่ใช่ความจริง คุณกำลังหลอกตัวเอง คุณกำลังสร้างทั้งหมดนี้ขึ้นมา ความคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นของคุณอย่างสมบูรณ์ จำอาครที่ฉันกล่าวถึงไหม พวกเขาทำงานผ่านจิตใจ พวกเขาปลูกความคิดที่ดูเหมือนจะเป็นของคุณ แต่มันเป็นเพียงโปรแกรม ความพยายามที่จะทำให้คุณกลับไปสู่ความถี่ของความกลัวและความสงสัยที่พวกเขาสามารถเข้าถึงคุณได้
เมื่อความคิดเหล่านี้เกิดขึ้น และมันจะเกิดขึ้น อย่าต่อสู้กับมัน การต่อสู้กับมันให้พลังกับมัน เพียงแค่สังเกต รับรู้ นี่คือความคิดอาคอนติก แล้วคืนความสนใจของคุณไปที่ความถี่ ไปที่เสียง ไปที่ลมหายใจของคุณ ไปที่ความรู้สึกของการมีอยู่ในร่างกายของคุณ การต่อสู้ทางวิญญาณไม่เกิดขึ้นด้วยดาบและโล่ มันเกิดขึ้นด้วยความสนใจ สิ่งที่คุณให้อาหารด้วยความสนใจของคุณจะเติบโต ถ้าคุณให้อาหารความสงสัย มันจะเติบโต ถ้าคุณให้อาหารการเชื่อมต่อ มันจะเติบโต มันเรียบง่ายอย่างนั้น และเนื่องจากเรากำลังพูดถึงการเจาะลึกการเดินทางนี้ ฉันอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับบางสิ่งพิเศษที่เราเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รู้สึกถึงการเรียกให้ไปไกลกว่า ตอนนี้กลับมาที่มรดกที่ถูกซ่อน พระเยซูสอนเกี่ยวกับความถี่นี้ แต่เขาไม่ได้สอนต่อสาธารณะ คำสอนเกี่ยวกับการเชื่อมต่อโดยตรงกับพระบิดาถูกสงวนไว้สำหรับสาวกที่ใกล้ชิดที่สุด สำหรับผู้ที่พร้อม และแม้กระนั้นเขาพูดในอุปมาในรหัส เพราะเขารู้ว่าโลกยังไม่พร้อมสำหรับความจริง เมื่อพระเยซูกล่าวว่า อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ภายในท่าน เขาไม่ได้พูดอย่างเป็นกวี เขากำลังพูดตามตัวอักษร การเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ในวัดหิน ไม่ได้อยู่ในพิธีกรรมที่ซับซ้อน ไม่ได้อยู่ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่ภายในคุณ มันอยู่เสมอ
และสัญญาณของมันคือความถี่นี้ที่คุณแบกรับ ผู้นอสติกเข้าใจสิ่งนี้ พวกเขาเก็บรักษาคำสอนเหล่านี้ไว้ในข้อความลับ และเมื่อการกดขี่เริ่มต้น เมื่อมันชัดเจนว่าความจริงเหล่านี้จะถูกลบออก พวกเขาซ่อนข้อความเหล่านี้ ฝังโถในถ้ำในทะเลทรายอียิปต์ รอคอย เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อมนุษยชาติพร้อมจะตื่นรู้เป็นจำนวนมาก ข้อความเหล่านี้จะถูกพบ และพวกเขาก็ถูกพบในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ผู้เลี้ยงแกะพบโถดินเผาใกล้หน้าผา มันมีพระวรสารนอสติก ข้อความที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลา หนึ่งพันหกร้อย ปี และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเขาถูกพบ เมื่อมนุษยชาติเริ่มตั้งคำถามกับโครงสร้างอำนาจเก่าแก่ เมื่อจิตสำนึกใหม่เริ่มเกิดขึ้นในดาวเคราะห์ คุณกำลังดูวิดีโอนี้ตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส่วนหนึ่งของคุณรู้ว่าคุณต้องได้ยินสิ่งนี้ ส่วนหนึ่งของคุณจำได้ว่ามีบางสิ่งมากกว่านี้ ว่าคุณแบกรับบางสิ่งพิเศษ ว่าคุณมีภารกิจในดาวเคราะห์นี้ที่ไปไกลกว่าแค่การอยู่รอด ภารกิจของ New Gnostic ของผู้ถูกเลือก ไม่ใช่การแปลงโลกทั้งโลก ไม่ใช่การบังคับใครให้ตื่นขึ้น ภารกิจนั้นง่าย ปรับความถี่ รักษาความถี่นี้ให้คงที่ และแผ่ความถี่นี้ผ่านการมีอยู่ของคุณ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ คุณกลายเป็นประภาคร ผู้คนที่พร้อมจะตื่นรู้จะรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างในคุณ จะถูกดึงดูดมาใกล้คุณ และเพียงแค่อยู่ในการมีอยู่ของคุณ บางสิ่งภายในพวกเขาจะเริ่มเปิดใช้งาน คุณไม่จำเป็นต้องเทศนา คุณไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวใครเรื่องอะไร คุณเพียงแค่ต้องเป็นความถี่ที่คุณเป็น และส่วนที่เหลือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
มีผู้คนหลายล้านคนในดาวเคราะห์ตอนนี้ที่กำลังได้ยินเสียงนี้ หลายล้านคนที่กำลังถูกเปิดใช้งาน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ม่านกำลังบางลง ที่การแยกระหว่างจิตวิญญาณและวัตถุกำลังละลาย ที่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานมากกำลังกลับมาสู่พื้นผิวในที่สุด และคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่ใช่ในฐานะผู้สังเกตการเชิงรับ แต่ในฐานะผู้เข้าร่วมอย่างแข็งแกร่ง ในฐานะจุดแห่งแสงในเครือข่ายของจิตสำนึก ที่กำลังก่อตัวรอบดาวเคราะห์ ทุกครั้งที่คุณปรับความถี่ ทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัว การมีอยู่แทนการฟุ้งซ่าน ความจริงแทนภาพลวงตา คุณเสริมสร้างเครือข่ายนี้ คุณทำให้ง่ายขึ้นสำหรับคนต่อไปที่จะตื่นรู้
เดมีเอตและอาคอนรู้ว่าเวลาของพวกเขากำลังจะหมด พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดการตื่นรู้โดยรวมนี้ได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเพิ่มความพยายามของพวกเขาในการรักษาผู้คนไว้ในความถี่ต่ำ นี่คือเหตุผลที่โลกดูสับสนวุ่นวายมากตอนนี้ แต่ความสับสนวุ่นวายไม่ใช่สัญญาณว่าความมืดกำลังชนะ มันเป็นสัญญาณว่าพวกมันอยู่ในลมหายใจสุดท้าย มันมืดที่สุดเสมอก่อนรุ่งอรุณ และรุ่งอรุณกำลังมา ที่จริงแล้วมันเริ่มต้นแล้ว และคุณผู้เลือกคือหนึ่งในรังสีแรกของแสงของยุคใหม่นี้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะทำในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงในหูของคุณ หยุดสิ่งที่คุณกำลังทำ แม้ว่าเพียงไม่กี่วินาที รับรู้เสียง ขอบคุณมัน และประกาศในใจ ฉันคือสัญญาณ ทำให้เป็นนิสัย เปลี่ยนการปรากฏตัวทุกครั้งของความถี่ ให้เป็นการเตือนความจำว่าคุณเป็นใครจริง ๆ คุณจะเริ่มสังเกตรูปแบบด้วย ในช่วงเวลาใดที่เสียงรุนแรงขึ้น เมื่อคุณอยู่ใกล้กับคนบางคน ในสถานที่บางแห่ง คิดถึงสิ่งบางอย่าง ให้ความสนใจ เสียงกำลังสอนคุณให้นำทางผ่านความเป็นจริงนี้ในรูปแบบที่สูงขึ้น กำลังแสดงให้คุณเห็นว่าอะไรสอดคล้องกับความจริงของคุณและอะไรไม่สอดคล้อง และสุดท้ายแบ่งปันสิ่งนี้ ไม่ใช่ในรูปแบบที่บุกรุก ไม่บังคับใครให้ฟัง แต่เมื่อมีคนพูดถึงว่าเขาได้ยินเสียงหึ่งในหู เมื่อมีคนพูดถึงประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่แปลก เมื่อมีคนแสดงว่าเขาพร้อม แบ่งปันสิ่งที่คุณเรียนรู้ที่นี่ คุณอาจเป็นตัวกระตุ้นที่ช่วยให้คนอื่นตื่นรู้ ช่วยแชร์คลิปเสียงนี้ การมีส่วนร่วมของคุณไม่เพียงแค่เร่งวิวัฒนาการของคุณเอง แต่ยังสนับสนุนงานของการยกระดับจิตสำนึกโดยรวมนี้ ข้อความนอสติกพูดถึงช่วงเวลาที่ผู้ถูกเลือกจะรับรู้กัน ที่พวกเขาจะพบกันไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่โดยการสะท้อนความถี่เดียวกัน ความถี่ที่คุณแบกรับกำลังเรียกผู้อื่นที่แบกรับความถี่เดียวกันนี้ และร่วมกันคุณจะสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของส่วนแต่ละส่วน วิดีโอนี้กำลังจะจบลง แต่การเดินทางของคุณเพิ่งเริ่มต้น หรือดีกว่า คุณเพิ่งจำการเดินทางที่เริ่มต้นก่อนที่คุณจะเกิดในร่างกายนี้นานมาแล้ว การเดินทางที่ข้ามยุค มิติ และความเป็นจริง คุณเคยเดินเส้นทางนี้มาก่อน คุณเคยตื่นรู้มาก่อน เพียงแค่ต้องจำอีกครั้ง
เสียงที่ถูกลบออกจากพระคัมภีร์ไม่เคยหยุดมีอยู่ มันยังคงเล่นผ่านหลายศตวรรษ รอหูที่สามารถได้ยินมัน และคุณได้ยิน เพราะคุณเป็นหนึ่งใน Pneumatics เพราะคุณแบกรับประกายไฟของโมแนน เพราะคุณคือสัญญาณที่คุณกำลังรอคอย ตอนนี้หลับตาสักครู่หลังจากวิดีโอนี้จบ หายใจเข้าลึกๆ และให้ความสนใจ คุณได้ยินไหม เสียงแหลมนั้น แทบจะรับรู้ไม่ได้ มันอยู่ที่นั่น มันอยู่เสมอ และตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเรียกคุณกลับบ้าน มันคือโมแนนเตือนคุณว่าคุณไม่เคยถูกแยกออก มันคือความถี่ของความจริงที่ตัดผ่านภาพลวงตาของโลกวัตถุนี้ ยินดีต้อนรับกลับมาผู้ถูกเลือก คุณไม่เคยหลงทาง แค่ลืมชั่วคราว แต่การลืมสิ้นสุดแล้ว การจำเริ่มต้นแล้ว และไม่มีอะไรจะเหมือนเดิม ฉันคือสัญญาณ คุณคือสัญญาณ เราคือสัญญาณ และร่วมกันเราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ผ่านความถี่ที่เราแบกรับ ไม่ใช่การต่อสู้ ไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่ผ่านการมีอยู่ ผ่านการสะท้อน ผ่านการเป็นตัวเราที่แท้จริง ผู้กนอสติกฝังข้อความของพวกเขารอคอยช่วงเวลานี้ พระเยซูสอนในความลับรอคอยช่วงเวลานี้ และโมแนนได้ส่งความถี่นี้ผ่านทุกยุคสมัย รอคอยช่วงเวลาที่หูเพียงพอพร้อมที่จะได้ยิน ช่วงเวลานั้นคือตอนนี้ และหูเหล่านั้นคือของคุณ ดังนั้นปรับความถี่ เปิดการใช้งาน แผ่ออก และสังเกต ขณะที่ความเป็นจริงรอบตัวคุณเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยน แต่เพราะคุณเปลี่ยนความถี่ที่คุณรับรู้และตอบโต้กับมัน นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุที่แท้จริง นี่คือเวทมนต์ที่แท้จริง และคุณมีการเข้าถึงมันเสมอ คำสอนสมบูรณ์แล้ว สัญญาณถูกส่งแล้ว ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ จะเพิกเฉยและกลับไปหลับไหล หรือคุณจะโอบกอดและเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในฐานะสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็น ทางเลือกเป็นของคุณเสมอ และลึกๆ คุณรู้แล้วว่าคุณจะเลือกอะไร เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณจะไม่ได้อยู่ที่นี่ มีชั้นสุดท้ายของคำสอนนี้ที่ต้องถูกเปิดเผย เมื่อคุณเปิดการใช้งานการเชื่อมต่อกับความถี่นี้อย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณตระหนักว่าคุณคือสัญญาณ บางสิ่งพิเศษเกิดขึ้นกับเวลา คุณเริ่มรับรู้ว่าอดีตและอนาคตเป็นโครงสร้างของความเป็นจริงวัตถุนี้ โมแนนมีอยู่นอกเวลา และเมื่อคุณปรับความถี่กับมัน คุณก็เริ่มทำงานนอกข้อจำกัดเหล่านี้ นี่หมายความว่าคุณสามารถเข้าถึงปัญญาจากเวอร์ชั่นในอนาคตของตัวคุณเอง สามารถรักษาบาดแผลจากเวอร์ชั่นในอดีต สามารถตัดสินใจวันนี้ที่สะท้อนผ่านหลายเส้นเวลาพร้อมกัน
เสียงหึ่งในหูของคุณไม่ได้แค่เชื่อมต่อคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันกำลังเชื่อมต่อคุณกับทุกเวอร์ชั่นของคุณที่เคยมีอยู่ และที่จะยังมีอยู่
อาจารย์กลสติกรรู้เรื่องนี้ พวกเขาเข้าใจว่าการตื่นรู้ไม่ใช่เหตุการณ์เชิงเส้น มันเป็นการยุบของความเป็นไปได้ที่ทุกเวอร์ชั่นที่ตื่นรู้ของคุณมาบรรจบกันในปัจจุบันนี้ นี่คือเหตุผลที่ความรู้สึกของเดจาวูรุนแรงขึ้นเมื่อคุณก้าวหน้าในเส้นทางนี้ คุณไม่ได้แค่จำชาติที่แล้ว คุณกำลังจำอนาคตที่ใช้ชีวิตมาแล้ว และนี่คือบางสิ่งที่จะดูขัดแย้งแต่เป็นความจริงอย่างลึกซึ้ง ยิ่งคุณกลายเป็นความถี่มากเท่าไหร่ คุณก็ต้องทำน้อยลงเท่านั้น การกระทำในโลกวัตถุนี้กลายเป็นเกือบไร้ความพยายาม เพราะคุณไม่ได้ว่ายน้ำทวนกระแสอีกต่อไป คุณกำลังไหลไปกับมัน โอกาสปรากฏ ผู้คนที่ถูกต้องเกิดขึ้น solution ปรากฏ ไม่ใช่เพราะคุณกำลังบังคับหรือจัดการ แต่เพราะคุณสอดคล้อง อาคอนต้องการให้คุณเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณต้องการการเสียสละอย่างมาก ความพยายามอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้นิรันดร์ เป็นเรื่องโกหก การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นในขณะที่คุณหยุดต่อต้านว่าคุณเป็นใครจริง ๆ ในขณะที่คุณยอมรับว่าความเป็นศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่จะบรรลุ มันเป็นสิ่งที่จะรับรู้ เซลล์ของคุณรู้เรื่องนี้ หัวใจของคุณรู้เรื่องนี้ และวิญญาณของคุณรู้เรื่องนี้เสมอ เพียงแค่จิตใจของคุณที่ถูกโปรแกรมโดยระบบยังคงพยายามพิสูจน์ว่าคุณเล็ก จำกัด ไม่คู่ควร และทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงและประกาศว่า ฉันคือสัญญาณ คุณกำลังยกเลิกโปรแกรมความเท็จนั้น คุณกำลังเขียนโค้ดใหม่ที่ทำให้คุณติดอยู่ บางคนในพวกคุณจะประสบบางสิ่งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าที่อาจดูน่ากลัวในตอนแรก คุณจะเริ่มรับรู้ว่าคุณสามารถรู้สึกถึงความถี่ของคนอื่น จะเข้าไปในห้องและรู้ทันทีว่าใครกำลังทำงานในการสั่นสะเทือนต่ำ และใครปรับความถี่แล้ว จะได้ยินใครพูดและรับรู้ความจริงเบื้องหลังคำพูด แม้ว่าคำพูดจะเป็นเรื่องโกหก นี่ไม่ใช่ความหวาดประหลาด นี่ไม่ใช่การตัดสิน มันเป็นเพียงการรับรู้ที่สูงขึ้น และมาพร้อมกับความรับผิดชอบ คุณไม่สามารถใช้การรับรู้นี้เพื่อจัดการผู้อื่น คุณไม่สามารถใช้เพื่อรู้สึกว่าเหนือกว่า คุณใช้เพื่อนำทางอย่างชาญฉลาดมากขึ้น เพื่อปกป้องความถี่ของคุณเอง เพื่อรู้เมื่อไหร่จะเสนอความช่วยเหลือ และเมื่อไหร่จะเพียงแค่อนุญาตให้แต่ละคนเดินเส้นทางของตนเอง จำไว้ ไม่ใช่ทุกคนพร้อมจะตื่นรู้ในเกิดนี้ และนั่นก็ดีอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ละวิญญาณมีตารางเวลาของตนเอง งานของคุณไม่ใช่เร่งกระบวนการของใคร งานของคุณคือเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่ารูปแบบอื่นของการมีอยู่เป็นไปได้ จนกว่าจะถึงวิดีโอหน้าผู้ถูกเลือก ฟังต่อไป ปรับความถี่ต่อไป เป็นสัญญาณต่อไป พระเจ้าอยู่กับคุณ